สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการถ่ายวิดีโอหรือทำคลิปจากกล้อง Canon 200D Mark II นะครับ กล้องตัวนี้จะมีคุณสมบัติการทำวิดีโอได้หลายฟังก์ชันสำหรับการทำคลิปวิดีโอจากกล้อง Canon 200D Mark II นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เสียบไมค์เข้าไปในช่องเสียบไมค์ได้เลยนะครับ บริเวณนี้ ก็จะมีช่องเสียบไมค์ครับต่อไปเราก็ไปที่การตั้งโหมดกล้องนะก่อนนะครับ ก็คือไปตั้งโหมดที่ A บวกนะครับ A บวก Auto โหมด Auto นะครับ เราจะใช้โหมดนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโหมดของการเปิดสวิตช์เปิด power นะครับ จากโหมด off ก็จะมาเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายนะครับ มีสัญลักษณ์ของรูปวิดีโอผลักโหมดมาที่รูปวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ แต่ถ้าเรามาอยู่ที่ on มันก็จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ มาที่รูปวิดีโอก็จะเป็นการถ่ายโหมดวิดีโอนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเมนู เมื่อเราผลักมาอยู่ที่ A บวกเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าเมนูในการเข้าไปที่เมนูนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าจอทัชสกรีนก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการดูนะครับสำหรับการตั้งค่าโหมดเมนูในการทำคลิปนะครับ อันดับแรกเราไปตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ ที่ปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ กดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ ทีนี้เราก็มากดที่ปุ่ม Quick Mode บริเวณนี้นะครับ ย้อนกลับก่อนนะครับ มาที่เมนูก่อนนะครับ มาที่เมนูแล้วก็เลือก ฟังก์ชัน ที่เป็นรูป ไขควงนะครับ เป็นรูปไขควง เราก็มาที่เลข2นะครับเราก็มาที่เลข2ก็คือเราจะไปตั้งค่า ต่างๆที่ มองชัดไหมครับ เราก็จะไปตั้งค่าที่ฟังก์ชันต่างๆฟังก์ชันแรกนะครับในข้อ2เนี่ยมันจะขึ้นมาว่า ปิดสวิตช์อัตโนมัติตรงนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียก การ พักหน้าจอนะครับอย่างเมื่อกี้เห็นไหมครับ พอเราถึง30วินาทีหรือ เราตั้งค่าไว้เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเขาตั้งค่าไว้ที่30วินาที ทีนี้ ถ้าถึง30วินาทีมันจะพักหน้าจอเราต้อง ถ้าเราไม่อยากให้มันพักหน้าจอนะครับคือใช้งานต่อเนื่องเราก็ต้องกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วก็ไป เลือกที่ off นะครับเข้าไปที่เลือกที่ off กด off นะครับนี่บริเวณมุมนี้นะครับกด off กดเลือกนะครับกด off แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะปรากฏเมนูว่า ปิดสวิตช์อัตโนมัติ ไม่ใช้งานนะครับ พอมันขึ้นว่าไม่ใช้งานทีนี้เราก็จะใช้งานหน้าจอยาวๆไปได้เลยไม่ต้องพะวงในการ พักหน้าจออยู่บ่อยๆนะครับ ก็แนะนำให้ไม่ใช้งานไปเลยตรงนี้ นะครับ จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่แนะนำฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันภาษานะครับ เรากดเลือกภาษา มันจะมี เมนูต่างๆให้เลือกอย่างของเราก็คือภาษาไทยใช่ไหมครับเราก็มาดูว่าภาษาไทยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลือกภาษาไทยแล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราเลือกแต่ถ้าเรา ถนัดหรือชอบภาษาอังกฤษเราก็เลือก English นะครับ นะครับปุ่มปรับจอความสว่างของหน้าจอนะครับ เราก็เลือกเข้าไป จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเราต้องการให้มันสว่างมาก เราก็เลือกไปทางด้านซ้ายนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันสว่างน้อยก็เลือกมาทางด้านขวาเห็นไหมครับสัญลักษณ์สีดำสีสว่าง แต่ทีนี้เราเอาไว้ตรงกึ่งกลางก็คือหมายเลข 4 ตรงช่องนี้นะครับ หมายเลข 4 มันก็จะสว่างได้ชัดโอเคตามที่เราต้องการแล้วก็กดโอเคนะครับ เลือกเรียบร้อย ส่วนการตั้งค่าวันเวลาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อย่างการตั้งค่าวันเวลาเดือนปีนะครับ อย่างวันนี้วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 เราก็ไปกดเลือกวันที่ 5 ตรงนี้ นะครับ ถ้าเรากดไม่ถนัดตรงนั้นนะครับ ให้เรามากดตรงช่อง Reset นี้ก็ได้ เนี่ย เอาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มเซตตรงนี้นะครับ ปุ่มกดขึ้นกดลงนี่นะครับ สังเกตวันที่นะครับ วันที่ 6 เลื่อนลงมาเป็นวันที่ 5 นะครับ เมื่อได้เราแล้วกดโอเคตกลง เช็ค วันที่ 5 เดือน 3 ปี 2020 นะครับ เวลาต่างๆ Bangkok Bangkok แล้วก็โอเคตกลงนะครับ นี่คือฟังก์ชันโหมดของ วันเดือนปี แล้วก็ภาพพักหน้าจอต่างๆ รวมถึงภาษานะครับ โหมดตรงนี้ การทำงานก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไป เราจะไปที่หัวข้อที่ 3 ก็คือเลข 3 เป็นฟังก์ชันอะไรเอ่ย เป็นฟังก์ชันระบบวิดีโอนะครับ เป็นฟังก์ชันระบบวิดีโอ ตรงนี้เราก็กด เข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นว่าสำหรับ NTSC สำหรับ PAL ของเมืองไทยเราให้ใช้ สำหรับ PAL แล้วกันนะครับ PAL เพราะว่าบ้านเราเนี่ย ให้ใช้ PAL ระบบไฟฟ้าต่างๆ ก็จะเป็นระบบ 50 เฮิรตซ์ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับไปสู่เมนูหลักนะครับ โดยการกดเมนู นี่นะครับ ก็จะกลับมาที่เมนูหลัก ทีนี้ เราจะไปตรงไหนกันเอ่ย เดี๋ยวนะครับ เราก็จะดูว่าเราจะไปเมนูไหนกันต่อ เดี๋ยวนะ นี่ก็คือหน้าจอหลักนะครับ เมนูหน้าจอหลัก เราก็จะมาตั้งค่าตรงการเลือกขนาดภาพความเคลื่อนไหวนะครับ เรากดเข้าไป มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะมีคำว่า 4K 2.5 F HD หรือ Full HD 50 Full HD 25 Full HD 25 Full HD 50 นะครับ ก็คือครั้งแรก ๆ ที่เรายังไม่เป็น เรายังไม่เคยใช้งาน ขอแนะนำให้เลือกใช้ Full HD 25 ก่อน เบสิกเบื้องต้นนะครับ เรากดเลือกปุ๊บ แล้วก็โอเคนะครับ ซูมดิจิตอลเราไม่ใช้นะครับ ซูมดิจิตอล บันทึกเสียง บันทึกเสียงเราต้องใช้แน่นอน เรากดดูนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็กดคำว่าเปิดนะครับ เมนูเปิดเสียงนะครับ ได้ตามนี้ เมนูไปที่หัวข้อที่ 2 นะครับ หัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นวิดีโอ time-lapse นะครับ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ใช้งานเราก็กดไม่ใช้งานนะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็ย้อนกลับไป Remote Control ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชัน Remote Control นะครับ ฟังก์ชัน Remote Control เราก็ใช้งานนะครับ เราก็กดเลือกนะครับ มันก็ขึ้นมาว่า Remote Control พร้อมใช้งาน เราไปข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3สำหรับข้อที่ 3 ก็จะเป็น Servo AF นะครับ ความเคลื่อนไหว ตรงนี้ก็จะเป็นการจับความเคลื่อนไหวการติดตามภาพ รวมทั้งภาพที่มันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร การจับดวงตานะครับ ข้างล่าง การจับดวงตาลองเปิดเข้าไปนะครับ ถ้าให้มันจับดวงตาแล้วก็เปิดใช้งานนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูแล้ว นี่คือการตั้งฟังก์ชันต่างๆสำหรับการถ่ายภาพนะครับเนี่ยเราก็กลับมาย้อนมาที่เมนูหลักนะครับสำหรับการตั้งค่าการถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ตั้งค่าเลนถ่ายภาพครับ ตั้งค่าเลนถ่ายภาพ แล้วก็กดตกลง คำว่าในข้อ1นะครับมันจะขึ้นคำว่าป้องกันภาพ เรากดดูซิ มันก็จะให้เลือกภาพต่างๆคือเมนูภาษาไทยนะครับ มันจะง่ายมากสำหรับมือใหม่ ไปไหนไม่ต้องกลัวหลงทางครับ <laughs> เราก็จะมีผู้ช่วย คอยแนะนำ นะครับ เนี่ยโฟลเดอร์ต่างๆมันก็จะขึ้นมา หมุนภาพลบภาพสั่งพิมพ์ภาพ ตั้งค่า photobook ฟิลเตอร์สร้างสรรค์นะครับจะอยู่ในข้อที่1ข้อที่2แก้วตาแดงสร้างอัลบั้มตัดภาพปรับขนาด นะครับ เมนูที่3 สไลด์โชว์ตั้งเงื่อนไขค้นหาภาพ ข้ามภาพด้วยปุ่ม ฮิสโตแกรมความสว่าง เราไปดูที่ความสว่างนิดนึงนะครับความสว่าง มันจะเขียนว่า RGB ซึ่งเราก็ใช้ความสว่างนี่แหละครับ เราเลือกความสว่าง นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรละมันเหมือนเป็น auto มันเหมือนเป็น auto ส่วนเมนูที่3นี้จะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi การตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ อันนี้ก็จะกลับไปสู่โหมดการ ตั้งค่าระดับการแสดงผล ก็จะมี การแสดงเมนูต่างๆการแนะนำโหมด แนะนำคุณสมบัติหน้าจอภาพ อันนี้ก็ จะเลือกคำว่าแนะนำโหมดนะครับให้เปิดการใช้งานมันจะแนะนำโหมดถ้าเรา ไม่กด ฟังก์ชันแนะนำโหมดมันก็จะไม่ขึ้นคำแนะนำเราก็จะไม่ทราบหัวข้อที่เขาแนะนำ เรากดเลือกใช้งานนะครับ แนะนำคุณสมบัติ ก็เปิดคำว่าใช้งานนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าจอหลักนี่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราตั้งค่า เรียบร้อยแล้ว เรามากดเมนูนะครับเรามากดตรงเมนู มันก็จะมาที่หน้าจอหลัก หน้าจอหลักของเราก็ จะมีรูป A บวก ก็คือตัวนี้นะครับโหมด A บวก แล้วก็เราตั้งโหมดมาที่ ฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอก็คือตัวนี้รูปภาพวิดีโอตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม กดถ่ายวิดีโอกดไลฟ์สดต่างๆนะครับ ฟังก์ชันนี้ เวลาเราจะถ่ายเราก็กดนี่ เวลาเราเลิกถ่ายเราก็กดปุ่มนี่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือโหมดการตั้งค่าฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอ ของ Canon 200D Mark II นะครับ ซึ่ง มาด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์เหมาะสำหรับ แนวคนที่ชอบ ถ่ายชอบ Vlog ชอบเซลฟี่นะครับ ถ่ายวิดีโอต่างๆ ขอแนะนำเลยนะครับ Canon 200D Mark II นะครับ สำหรับ ไลฟ์นี้เราก็ขอ จบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ เวลาเราเลิกการใช้งานนะครับ เราก็ มาที่โหมด Off นะครับปิดโหมดตรงนี้ ทุกครั้งที่เราเลิกใช้งาน หน้าจอมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ โอเค สวยงาม โอเค ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจข้อมูล ติดตามได้ทาง YouTube Channel ปลามังกร ต้นกระบองเพชรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ